สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงรวมผ้าขายาวผู้ชายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต DA นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 180-200 ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าค่ะ 24-25 บาทนะคะ
โอ้โห ต้นทุน
เป็นแบบว่าลำรอง
ค่ะ ใช่ค่ะใส่แบบใส่สบายมาก
ลำลองแบบไหน ใส่สบายใส่นอนบ่
ค่ะ ใส่นอนก็ได้
ใส่เที่ยวบ่
ใส่เที่ยวก็ได้นะคะ
ขึ้นห้างบ่
โอ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
้ย Uniqlo ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่เคยมีรีวิวนะ รีวิวเป็นรอบแรก
ค่ะ
รีวิวเป็นครั้งแรกเลย ราคาค่ะ
5,000 บาทนะคะ งาน 100 กิโลค่ะ ต้นทุนสุดคุ้มจริงๆ 25 บาทนะคะ
ค่ะ ราคา 5,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยเป็นรวมผ้าเนาะเป็นแบบว่าใส่แบบสบายๆไม่น่าเชื่อลูกค้าจ๋ากางเกงยีนลูกค้าจ๋าเป็นขาจำด้วยต้นทุน
ใช่ ค่ะ
25 บาท
โอ้โห
ตัวนี้ 150 180 ได้เลยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ต้นทุน 25 บาทสุดคุ้มนะคะ100 กิโลนะ ราคา 5,000 บาททั้งหมดนี้เลยนะคะ
โอ้โห แบรนด์ของเขาก็หลากหลายมาเลยนะคะ
อันนี้เอ็ดวินนะคะ
อันนี้เอ็ดวิน โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ดูไปแท็กเขาไป
ค่ะ อันนี้ก็เอ็กวินค่ะลูกค้าจ๋า
เอ็ดวินนะคะ 25 บาทนะคะ เป็นเนื้อยีนบางแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่แบบ ใส่เที่ยวได้ ใส่ขับรถได้ ใส่ทำงานได้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เอ็กวินนะคะลูกค้าค่ะสกอตมีมาเป็นเนื้อยีนก็มีมานะคะ
GU ค่ะ
ลูกค้าค่ะหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ เอาเอ็กวินก็หลายแท้อันนี้ก็เอ็กวินค่ะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
สินค้ามีไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็เอ็กวินลูกค้าจ๋าเอาก็สวยแท้เอ็กวินเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ตามกันมาติดๆเลยเอ็กวินเอ็กวินเลยทีเดียวลูกค้าจ๋าไม่น่าเชื่อเอ็กวินต้นทุน
25 บาทนะคะ
100 กิโลราคา 5,000 บาทนะคะ
5,000 บาทนะคะ
ให้ด่วนให้เร็วให้ไว้ลูกค้าจ๋า
โอ ไซส์ของเขาก็เริ่มตั้งแต่ S M L เลยนะคะ แบบว่าคละไซส์กันมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบว่าใส่ได้แบบ หลากหลายเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้เลยใส่ลำลองใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ได้เลยนะคะลูกค้าคะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบตรงที่ราคาเขาลูกค้าจ๋าบางตัวสามารถเอาไปทำแบบว่าอัพทำราคาได้เลยบางตัว120 150 180 200 กว่าบาทก็ยังได้นะคะ
ได้เลยค่ะ หรือว่าลูกค้าเอาไปไลฟ์สดขายนะคะ แบบไปตั้งราคาได้
ค่ะ
ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องตากแดดตากฝนนะคะ เหมือนแบบว่าไลฟ์สดขายหน้าเพจไปเลยนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋ามือหนึ่
มีลูกค้ารับนะคะ
งค่ะ
Bad to be good นะคะ อ่านผิดขออภัยนะจ๊ะลูกค้ารบกวนลูกค้าโทรติดต่อพนักงานนะจ๊ะหรือว่า
ค่ะ
inbox ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
คุณอะไรนะคะ
Bad to be good นะคะ
โอ้ยข่อยละว่ายาก
<laughs> เขายาวมากเลย GU คะ
ขอลงท้ายอิน่กูดตบมือให้คุณกูด ขอบคุณคุณกูดที่เสีย โอ้ยลูกค้าจ๋าขออภัยหลายๆด้วยขอระเบาหนักอะไรทุบโดโลโกบกุด โอ้ยเอาไปต่อลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบสินค้าเหลือเยอะไหมคะ
ค่ะ ไม่เยอะแล้วค่ะพี่แอ๋วค่ะ
ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะกี่ลูกอ๋อลูกเดียว
ลูกเดียวค่ะ
โอ้ยมาหลายลูกเดียวโอ้ยลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่เล่นอยู่แล้วคุณกู๊ดค่ะคุณกู๊ดมีแค่อีกหนึ่งกระสอบนะสามารถซื้อเพิ่มได้เลยของมาไม่เยอะกระสอบนี้มาใหม่ๆลูกค้าจ๋า100
ค่ะ
กิโลในราคา 5,000 บาท
ค่ะ
ต้นทุนชิ้นหนึ่ง25 บาทก่อนนะเพราะว่าอาจจะเป็นบอกว่าบวกลบคูณหารเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าแบรนด์หลา
ใช่ค่ะ
ยหลาย Uniqlo จ้า
เป็นสินค้าคัสเกรด A ของทางบริษัทบัคนะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เปื้อนดำบ้างนะคะขาดเปื้อนดำมีเจอ
ค่ะ ค่ะ
5-15% นะคะตามเกณฑ์ของบริษัทบัคเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคเลยลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าเป็นรวมๆผ้าฝ้ายกาเม่ผ้าคัตตอนกาเม่ผ้าเย็นกาเม่ลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆอู้จะชอบตรงต้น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 ทุนนะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ต้นทุนสูง
เย้ เราเมื่อยน้ำจะของตันดีเพลงอ่ะขอสะบัดต่อนิดนึงลูกค้าค่ะลูกค้าท่านไหนที่พลาดกระสอบนี้ไม่ต้องเสียใจเรายังมีอีกหนึ่งกระสอบป้าสมบัติบอกค่ะบอกแน่ใช่ลูกค้าจ๋ามีอีกหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ Back number ค่ะ
ลายสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าแบบนี้มีค้ามานะคะลูกค้าขาสกงสกอสไตล์แบบนี้มีค้ามา
ใช่ค่ะ
เรื่องไซส์เราก็คะนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่พลาดกระสอบนี้เรามีเป็นกระสอบใหม่อยู่นะคะสามารถติดต่อพนักงานเราได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะหรือว่าเบอร์ที่หน้า Facebook นะคะลูกค้าจ๋าชอบเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นได้เลยนะลูกค้าค่ะเน้นย้ำอีกรอบเหลือแค่กระสอบเดียวเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าคุณกู๊ดจะซื้อเพิ่มก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
จากเราซื้ออีหยังดอกก็อ่านยากนะคะลูกค้าจ๋า
ขอเป็นแบบว่าคำลงท้ายนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
Uniqlo ค่ะ
สวยเลยทันทีลูกค้าจ๋ายั่วๆสะบัดต่อนิดนึงกระสอบนี้100 กิโลค่ะลูกค้าจ๋า100 กิโลในราคา 5,000 บาทเป็นกางเกงแบบว่าใส่สบายสบายผ่อนคลายผ่อนคลายลูกค้าจ๋าลำลองผู้ชายแต่เน้นเป็นขายาวล้วนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เนื้อผ้าไม่หนามากนะคะใส่ได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะยิ่งบ้านเราอากาศร้อนๆนะคะแต่แบบว่าอยากใส่ขายาวอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สามารถ F หมวดนี้ไปได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ GU แบรนด์หลายหลาย
ใส่แบบขับรถก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้กันแดดกันลมได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋า Xwin มีมา
ค่ะ
Uniqlo มีมา GU มีมาป๊า
GU มีมาค่ะ Back Number มีมาค่ะ
Back Number มีมา
Uniqlo ค่ะ
สวยเลยทีเดียวลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะซื้อเยอะเรามีราคาลดเยอะแต่ว่าสินค้าหมวดนี้เน้นย้ำอีกรอบเหลือแค่กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะอุ้ยสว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 ยเลยสวยเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะมีอีกหนึ่งกระสอบนะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไว
เอาดอกค่ะ
นะคะอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะ เดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะพาลูกค้าไป 50% ก็ได้นะลูกค้า
ค่ะ
<laughs> มีคนหัวหล่อข่อยมีคนหัวหล่อข่อยเอาไปตัวเก็บเอาตาแบนอยู่นี่ละลูกค้าจ๋า
อันนี้ not fake ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เราผ่านเลยนะคะมิน
ไม่ใช่เราผ่านค่ะพี่แอลค่ะ
ผ่านเลยนะคะลูกไม่ผ่านก็รู้ว่าผ่านอย่างเดียว ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบนะลูกค้าคะกระสอบนี้ในราคา
ค่ะ
5,000 บาทนะลูกค้าคะสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะเอาเอวินขึ้นหลายแท้ ป๊าดลูกค้าจะสอนเอวินกระสอบนี้แบบว่าแบรนด์เยอะมาก
ปลายห้อยแบบนี้ก็มีมานะคะต้นทุน 25 บาทนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งาน100กิโลค่ะราคา 5,000 บาทนะคะแต่กระสอบนี้มีลูกค้ารับไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 5,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
100 กิโล 5,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะเอ็วินอีกแล้วบ่มินป๊าดหลายแห้งค่ะลูกค้า
เอ็ดวินค่ะ โอ้หลากหลายจริงๆนะคะแบรนด์ของเราคะมาเลยนะคะ
ค่ะ เอาเอ็กวินอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋า เขาจะเป็นมือหนึ่งหรือเป้ล่าเนาะเนื้อผ้าเดียวกันเลยลูกค้าจ๋าเอ็กวินอีกแล้วกระสอบนี้เอ็กวินเยอะมาก
โอ ย ค่ะ เอ็ดวินคะ
เอ็กวินอีก่แล
เป็นท้รงแบบนี้ไซส์
ว
S ไซส์ M ใส่ด้วยกันได้นะคะเพราะเขามีเชือกตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถผูกได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ Uniqlo จ้ายูนี่ละลูกค้าจ้ายูนี่ละยูแต่เอ็กวินก็ Uniqlo ยูเอ็กวินยู Uniqlo ยูจียูอยู่เนี่ยละลูกค้าจ้า3-4แบรนด์อยู่นี่ละค่ะ
ค่ะ แบรนด์ของเราคะมาเลยนะคะเป็นสินค้ามาใหม่นะคะมีจำนวนจำกัดนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะ สินค้ามาใหม่ราคาสุดคุ้ม
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าราคาสุดคุ้มนะคะ เอาแบรนด์เขาจะขึ้นหลายเถอะค่ะ
Uniqlo
แบรนด์หลายหลายยิบขึ้นมา
GU ค่ะ
สังเกตคือไม่ไปไหนมาไหนเลยค่ะแบบว่า
ใช่ค่ะอยู่ GU อยู่ Uniqlo อยู่เอ็ดวินนะคะ
ใช่ อะ สกอตแบบนี้เรามีมาลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆเลยก็ว่าได้นะคะแต่เน้นเป็นขายาวอา
ใช่ค่ะ
Uniqlo จ้า
ใช่ ค่ะ
ความสวยของเรามิ้นขาสะบัดขึ้นมาค่ะมิ้นค่ะ สะบัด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 ค่ะมิ้นค่ะ
ได้ค่ะพี่แอลค่ะเดี๋ยวเราลื้อให้ลูกค้าเห็นนะคะ
ลูกค้าบอกไม่ต้องรื้อหมดได้ไหมคะได้นะคะลูกค้าโอเคจ้ะ
อ๋อลูกค้าบอกไม่ต้องลืมโอเคค่ะ
โอเค
ลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการเนาะมีลูกค้า CF ไปแล้วนะคะลูกค้าขาอ่ะสุดคุ้มราคาสุดคุ้มนะคะลูกค้าขาโอเคนะคะลูกค้าขาไอ้ทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงขายาวเน้นแบบคล้ายๆกับรวมผ้าเน้นลำลองนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
DA นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะน้ำหนัก100กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าขา 180-200 ชิ้นนะคะตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ 25-26 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG นะคะหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้นะคะบริษัทของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางค่ะคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ